เดี๋ยวปล้นในบ้านเสร็จก็ไปเอาของ main drop แล้วก็เอาเรือ main drop ไปสนามบินนะพี่
อืม
G P S tracker confirmed.
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละ
I have your position. I will also access compound C C T V once you are inside.
เดี๋ยว ผมเอาของนอกเอง อีกคนหนึ่งใครจะเอาข้างนอกก็
Knock knock, Mister Rubio.
ตามนั้น
Guess who is back again?
นอก
Uh, the drainage pipe is dead ahead.
กองสามกองมันจะได้สองคนใช่ไหมพี่
ก็ใช่ไง
ก็จะเหลือรูปภาพหนึ่ง
ข้างนอกโคเคนมีกองนะกองเดียวใช่ไหม
กองเดียวครับแล้วก็กัญชาสาม
ก็เดี๋ยว
สามใช่
ก็เดี๋ยวผมเก็บกัญชาก็ได้อีกคนนึงก็เก็บรูปภาพแล้วก็ แบบโคเคนข้างนอกกองก็
งั้นเดี๋ยวผมก็เอาโคเคนกับรูปภาพก็ได้
ไม่เอ็งเอ็งเอาทองไปเลย
You are a good swimmer.
เอ็งกับอีกคนนึงอะใครก็ได้เอาทองไปเลย
เดี๋ยวผมเอาทองเดี๋ยวผมเอาทองผมเอาทอง
โอเค
ได้ได้
งั้นเดี๋ยวเดียไปเก็บรูปภาพแล้วก็ไปเก็บโคเคน อีกกองแค่นี้
ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมกวาดกัญชาเอง
กัญชามาอยู่ที่ main drop หนึ่งอันนะพี่แล้วก็สนามบินสองอัน
อืมได้ได้ แต่มันจะมีตรงนั้นห้องนั้นรู้สึกว่าเองยังไม่ได้ไป scope มั้งไอห้องที่มันใช้คันโยกเปิด
ใช่ใช่ไอห้องน้ำผมลืม scope
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูเลยนะแหละ ไหนๆก็มา main dock แล้ว <coughs> จะเลิศไหมวะ <laughs> ไปดิต้องเล่น ระดับนี้แล้ว มันยังมันยังโหลดไม่ครบโอเค อ่ะจะยิงใช่ไหมอาจจะยิงยิง สวย
Are you in? You did not get sucked into a turbine.
ขึ้นไปตบ
Ah, I knew you'd be fine. How likely is it I have two operations in the same way, huh?
โคตร มัน สามต่อหนึ่ง
Now, we look for the vault. Maybe start in the central building.
เอาสูตรเอาสูตรรุ่นน้องกูมาแม่งบอกต่อย
Acaba de irse.
ทะลุหน้าต่างได้ว่าอะไรไม่ต้องขึ้นไป
Hace nada estaba preguntando por usted.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว่าบอทบอท
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards.
ไม่บอท ไม่เดินเดินไม่หยุดเลยวะพี่เมื่อกี้
They patrol this area. They all know every soldier on the island.
แม่งเดิน ไปเลยอะ
Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
กูลังงงว่าทำไมพีไม่เอาถังออกซิเจนออกนะ ตัวไอพีอะ
Sí, César.
<laughs> ถังที่ถัง ออกซิเจนแม่ง
Recién estaba hablando con él.
สวย
เกมเกียร์บอยแล้วนะพี่
ใครจะ ใครจะลงล่างไหม เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนให้ ผมกำลังรอมันเดินลงมา
ได้กุญแจยังพี่
ไอ้ไอ้
โอเคครับ
ผมผมผมลงมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปเปิดประตูข้างล่าง ข้างล่างรู้สึกมีทองอยู่ถ้าจำไม่ผิด
อืมเราไปเอาเลย
รูปภาพอยู่ด้านบนไหมครับ หรือ
ไม่มีรูปภาพอยู่ข้างล่างห้องห้องเมื่อกี้ที่เราที่เรานี่มาไง
อ๋อไม่มี
เฮ้ยเออผมเก็บคีย์การ์ดก่อนดีกว่าโอเคเก็บละ
อ๋อครับ
โอ้เงินในเซฟรอบนี้เน่าอ่ะ
ไปเลยครับ รอบที่แล้วผมก็ได้ห้าหมื่นนะพี่
มาใครจะไปของรองข้างนอก
Uh, what is your position?
ช่วยได้
On this schematic, you are walking through walls now.
ห้องนี้ไม่ห้องนี้มี ไอ้นี่หนึ่งใช่ไหมมามามา
There will be many
ทองทองมีทองหนึ่ง
เออ
locked doors in Mister Rubio's house.
กองพี่
Worth looking for keys, I think.
อาคลิก
You must use them simultaneously.
ผมต้องกลับไปตรงนู้นอะไอ้ตรงที่เรามาเมื่อกี้
Good.
ให้เดียเดียไปเอารูปภาพมา ต้องให้เดียไปเอารูปภาพก่อน ใช่ห้องนี้มีรูปภาพอยู่เดียมาเอา
There is a saying in my country. It means men who jumps from cliff gets double rations at bottom.
เอ้ย ขอโทษทีพี่ผมจำ ผิดมีทองสี่กอง
Okay?
ก็ต้องเก็บเก็บรูปภาพก่อนหรือเปล่าอ่ะเดียเดียกดเลย
เก็บภาพก่อน ผมลืมผมลืม
เพราะรูปภาพมันครึ่งหนึ่งไง มันมันไม่เหมือนทองทองมันหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาเราเข้าเก็บเดียเข้าเก็บรูปภาพก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาทองตรงตรงที่
ครับ
เจ้านั้นบอก
กดเลยครับ
เจ้าบูนบอก ก็เป็นผมเก็บของของนอกคนเดียวแค่นั้น
ก็ทองก็น่าจะเหลือพี่
เหลือหน่อยนึง
มั้ง
นิดเดียวไม่ไม่เท่าไหร่ ไอ้เดียมามาถูกไว้เดียมาถูกใช่ไหม
ครับ ถูกครับ
That looks expensive.
ทางที่เราวิ่งมาเมื่อกี้แหละ มันเหลือตรงไหนกองนะ
เหลือเนี่ยตรงที่ผมอยู่อะพี่
โอเคกำลังไป ให้เดียเบล ไปเดี๋ยวผมเก็บเศษหน่อยเดี๋ยวไปเก็บโคเคนอะไรนั่น โอ้ยสองกองอ๋อเออเดี๋ยวมีคนหนึ่งของกองนึงเนาะ
ผมหลับแล้วนะ
<laughs> มามาเดียวมาเดียวมา
ครับ
อ๋อเปิดอยู่แล้วนี่วะ โอเค พีกับพีกับบูนเต็มแล้วใช่ไหม
ได้เต็มแล้วพี่
ก็แสดงว่าอีกกองนึงนี่ผมก็ต้องเก็บอันนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวพี่พี่ยังไม่เต็มพี่เต็มยัง
ใช่
เต็มแล้วเต็มแล้วกำลังเอาของหลัก
โอเค งั้นผมเก็บเลยนะกองนี้
ของผมยังไม่เต็มนะครับ
อ้าวชิบหาย
เดี๋ยวไปเก็บโคเคน
เออโอเคโอเค
ครับ
ไม่น่าแย่งเลยโทษทีดิ
So, a gemstone
ก็ถามอยู่เมื่อกี้
I'm starting to think Mister Rubio has unhealthy obsession with local fauna.
เหมือนจะเต็มแต่ไม่เต็ม <chuckles>
Bad news. They have sealed the drainage pipe. You will need to look for another way out of there.
โทษทีดิไม่รู้ไง เราก็รู้ว่ากองทองไอ้นี่กองเต็มๆ ไป
Heads up. Fresh guards inbound.
มุดเล่นพลาดขึ้นมาเป็นไงเนี่ยพี่
มันต้องไม่ถ้ากด E แล้วยังไงก็ไม่พลาด ผมลองแล้วเออ ถ้ากด E แล้วยังไงก็ไม่พลาดเพราะมันถือว่าตัดเข้า cutscene แล้ว
ถ้าพลาดมานี่งานก็ออกเลยนะพี่
วิ่งกันใหม่ อ่ะยิง
Well done. The compound is done.
ผมไปเอาคันนู้นนะ
The only thing left to do is escape.
อ่ะยิงก็ยิง
Carry on like this and they will never know you were there. The airstrip exit point should be on your radar.
งั้นผมเอาคัน นี้เลยนะ
สวย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเอาในซอกนั้นเดี๋ยวผมเอาข้างนอก
ครับ
ไปเมนด็อก เดี๋ยวรู้ทางไหมเนี่ยรู้ใช่ไหม
ครับรู้ครับพี่
โอเคโอเค
Uh-oh. By the sounds of it, Mister Rubio is getting back in his helicopter. Watch out! You know, this time I think you may have broken him.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ชนเหี้ยอะไรวะเนี่ย แต่กัญชาผมเก็บเอง
ก็โอเคนะพี่
โอเคให้ เออว่ะลืมเลย
จะด่วนไหมหรือไปสนามบินเลยพี่
เก็บ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ได้ได้
เคลียร์กาดตรงนี้ให้หมดก่อน ผมเคลียร์ให้ก็ได้กาด แถวนี้น่าถนัดอยู่แล้ว ถ้าฮอไม่มากวนนะ สวย
ใครใครตรงท่าเรือ
ผม
เออถ้าถ้าถ้าเรือไม่ต้องยิงครับถ้าเรือไม่ต้องยิง
โอเคโอเค
ไปไปได้ไปได้
เดี๋ยวยิงเอง
อันนั้นอันนั้นผมรู้ผมรู้แต่เผื่ออยากเก็บไง
ใช่ไง
อ๋อ
ไปมึงผมรอให้มันนิ่งก่อน สวย ห้องนี้เงินสดอย่างเดียวใช่ไหม
พอละ
ใช่ใช่พี่
เหลือตัวหนึ่งผมเก่ง
ตรงนี้มีคีน
ห้องนี้ไม่รู้ว่ะต้องมีคนเปิดอะ
นั่นผมมาแล้วพี่
เข้าดูดิมีอะไร บูนเข้าดูดิมีอะไร
เออกัญชากัญชาพี่
กี่กอง
สองสอง
งั้นผมเก็บเอง เอาเฮ้ยลืมกด
ได้ผมเปิดให้ผมเปิดให้
Attack boats in the water. Be careful.
อ๋อกดค้างลืมไปโทษทีพี่
แค่แค่นี้ก็ผมก็น่าเต็มแล้วแหละ เดานะเพราะมันเหลือหน่อยเดียวในกระเป๋า
As my uncle would say, you kill the moose, you carry it home.
เดี๋ยวจะเอากัญชาหมดแล้วออกออกเกาะเลย
You understand? Yes. The heavier the things you take, the slower you will be.
ผมว่า โคเคนดีกว่าพี่ไหน ก็มาละ
อ่ะงั้นงั้นให้เจ้านั่นไปเอาโคเคนหน่อยนึง
ครับ
เดียวไปเรือเรืออยู่ไหนวะเรือเรือเรืออ๋อนี่เจอแล้ว
ได้พี่ เอ๊ะเรือมีแต่ด้วยวะ
ไปคนละลำได้วะ
งั้นผมไปนั่นรอนะ
เออ
เขาเรียกอะไร
หนามบินใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ได้ได้จำได้ กด F เลยเดียเดียกด F โอเค
Capitan, I do not want to worry, but there is something out there. Long-range scanners are picking up something big.
แล้วเกาะกูมันหายไปไหนวะเนี่ย
On the surface, from movement patterns, I would say it is...
เฮ้ย บ้าบอที่สุด
Never mind. It is an old friend of mine.
เกาะแม่งหายไปแบบเหลือนิดหน่อยเองอะ
ไปตรงป้อมมาหน่อยพี่ไปป้อม
ป้อมเลยวะ
ก็ไอ ไอหอสัญญาณนะพี่
อ๋อแฮกใช่ไหมได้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 เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวผมแฮกเองก็ได้พี่ไม่เป็นไร
เดียเดียเดียไปเก็บโอเคนะเดีย
ครับ
แฮกก็ไม่ยากหรอกแฮกส่งสัญญาณอะมันเหมือนกับแฮกแฮกแฮกกล้องวงจรปิดอะ
ก็
มา
ได้ผมแฮกไปแล้ว
You got there. Good.
เดี๋ยวมันจะยิง ซะหน่อย
There must be a plane nearby.
ตัดละกัน
ไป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 แฮกแฮกได้ก็แฮก โอ้โอเคมีอยู่มันเลยดีกว่าต้องเอาโฟกลิฟต์ขึ้น
ครับ
อ๋อไอ้เฮียนั่นนั่ง ชันเข่าอยู่ในโกดัง สนามบินเคลียร์ You hear me out there?
เต็มแล้วครับ
I can confirm the system is down, but remember, compound air defenses are
มาขึ้นเครื่องบินเลย พีจะขับใช่ไหม
พี่ขับเลย
ถ้าพี่จะ
independent.
พี่ขับเลย
ขับผมจะ
No way to take them down.
ผมจะได้ไม่ต้องขับ
พี่ขับเลย
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งขึ้นนะ โอเคผมขึ้นละ
รถมาแล้วพี่
กด F เลยกด F เลย
Did you find the plane over there?
บูนอีกข้าง นึงบูนอีกข้างนึงเออนั่น แหละ
Just be careful of air defenses around the compound.
แฮกสัญญาเรียบร้อยใช่ไหมบูน
เรียบร้อยพี่
โอเคสวย
รถมาพอดีเลยวะ
ไม่เห็นไม่น่าเห็น
ไม่แตกไม่ ไม่แตกไม่แตก
แต่ตอนนี้ก็ไงก็ไม่ทันแต่นี้ตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์พูดตรง
Elite Challenge น่าจะได้พี่
เลย
น่าจะไม่เกินสิบห้า
ไม่เกินนะไม่เกินเพราะว่าไม่เกินแน่
ลองตัดเน็ตสักรอบดีกว่า
น่าจะสิบสิบสี่แหละโอเคได้
The whole crew across the line.
เยอะ
Very good.
ลงมาวะนนท์เหรอ
อืมเครื่องผมเครื่องผมเอ้ยอืมติดโทรศัพท์ผม
ไอ้นนท์น่ะเหรอ อ๋อโอเค
ไม่ไม่ผมจะลองตัดเน็ตดู
อ่าได้ก็เดี๋ยวถ้าทุกคนขึ้น transaction pending แล้วบอกมันด้วยนะว่าขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นต้องต้องกดตอนขึ้นเหรอพี่
มันต้องหมุนสักรอบนึงก่อนอะเดี๋ยวดูนะดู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 อ่ะไปไปคนอื่นบอกด้วย
ครับขึ้นนะครับ
โอเค
ไปเลยไปเลยไปได้แล้วเอาเลย
กดละ
จริงดูของแค่หัวไฮก็พอแล้วนะเอาจริง
ไม่รู้อ่ะผมเอา step นี้มาจากรุ่นน้องผมมาดิผมก็เลย
พี่พี่พี่คือให้คือเออวะคือพี่ให้ตาเน็ตตอนที่มันหมุนอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่อันอันนี้อันนี้กรณีที่เสียบสายแลนนะอันนี้คือวิธีผมนะสำหรับคอม
อ๋อ
พี ซี ที่แบบเสียบสายแลนหรือว่าโน้ตบุ๊กที่เสียบสายแลน
อ๋อของพี่ก็คือแบบกดภาพหน้าจอแล้วก็ไปกด
ใช่ใช่อันนี้คือวิอันนี้คือวิธีที่ผมใช้เองเลยถึงได้ถึงได้กล้าบอก
เลือกแล้ว
ครับ
เพราะว่าผมใช้เองเลยแหละแต่ถ้าวิธีของไอ้นี่ของเจ้าบูนมันเป็น Wi-Fi ไงผมก็เอาวิธีของรุ่นน้องผมมาบอกอะ
พอมันเข้า Story Mode แล้วเปิดเน็ตได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ให้เข้าสตอให้เข้า story mode เรียบร้อยเลยนะแล้วค่อยแล้วค่อยต่อเน็ต
ก็แบบเออก็ตอนนี้ขยับได้แล้วพี่
ใช่แบบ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 เราเดินเดินใน story mode ได้อะแล้วค่อยต่อเน็ต
โอเคถ้าแบบนี้คือได้แล้วใช่ไหมพี่
ก็รอดูอะผมคิดว่าน่าจะได้อะ
โอเคผมเปิดเน็ตเลยนะ
เออเปิดเน็ตเลยถ้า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 ใน story mode มันแบบเข้าเข้าแบบเดินได้แล้วก็ไอ้นี่เลย
โอเคครับ
ๆเคค่าจนจะห้าสิบคิวเลยไม่ยอมออกจาก
<laughs>